สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ เพราะ เป็นวันหยุด เขาเรียกว่าหยุดทอดกฐินนะพม่าจะทอดกฐินหยุดสามวันนะครับ ผมก็ตรงกับวันลอยกระทงด้วย ก็เลยจะไปลอยกระทงกับครอบครัวนะครับ ก็จะถือโอกาสนะครับว่าจะรีวิวการเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะครับ กลับไปที่บางแคโดยใช้ รถไฟฟ้าสีแดงนะครับ ที่อยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ไปต่อที่บางซื่อไป บางซื่อไปขึ้นรถ MRT นะครับ ที่จะไป ลงที่สถานีหลักสองบางแคนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าผมจะการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ ก็กลับพร้อมพี่อีทกับพี่ขาวนะครับผม พี่อีทกับพี่ขาว
อ่า
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เดินทางกลับพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ประเทศไทยนะครับผมโอเคครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่เกตนะครับผม รอขึ้นเครื่องนะครับผมก็สถานการณ์ในสนามบินนานาชาติเมืองย่างกุ้งก็ค่อนยังค่อนข้างเงียบเหงานะครับ เพราะว่าสายการบินที่บินมาที่นี่ค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะ ต้องรอดูสถานการณ์นะครับ การท่องเที่ยว อ่าไปข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองก็ดีขึ้น การท่องเที่ยวก็อาจจะดีขึ้นนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานี อ่าท่าอากาศยานดอนเมืองเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ประมาณเกือบจะหกโมงเย็นนะครับ ที่สนามบินนานาชาติเมืองย่างกุ้งนะครับผม รอ รอเครื่องบินออกครับผม ถึงที่ดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ ซึ่งที่ประเทศไทยนี้จะเร็วกว่าที่พม่าประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยว จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ด้วยรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ แล้วก็ต่อ MRT ที่บางซื่อนะครับ เพื่อไปจะไปที่ท่าพระนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราไปกันยังไง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ออกมานะครับจาก ทาง ภายในจากสนามบินนะครับ ก็จะเดินทางไปนะครับที่ รถไฟฟ้าสีแดงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในดอนเมืองอยู่นะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าสีแดงนะครับ แล้วไปต่อ MRT ที่บางซื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ รีวิวโดยค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ก็ไปครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผมก็อาจจะต้อง มีหลงๆมากนะ จะดูป้ายไปเรื่อยๆ แต่เขาก็จะมีป้ายบอกนะ ข้างหน้าเห็นแล้ว รถไฟฟ้าสายสีแดง เจอละ ตรงไป โอเคเราเดินไปเรื่อยๆ โอเค รถไฟฟ้าสีแดง เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองครับ ไปข้างบน โอเคครับ เจอป้ายบอกทางแล้ว จริงๆเขามีป้ายบอกทางไปตลอดเลยนะ ก็ไม่น่าไม่น่าไปยากนะ รถไฟฟ้าสีแดงสายสีแดง เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เจอป้ายรถไฟฟ้าสีแดงเขาจะมีป้ายบอกตลอดทางนะ ตรงไป ฟ้าสีแดง อีกร้อยห้าสิบเมตร เห็นป้ายแล้วนะครับ เขาให้เลี้ยวขวานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ตามป้ายเลยนะครับผมเดินตามป้ายเลย อ๋อ ข้างล่างนี้ก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผมเนี่ย ถึงป้ายทางเข้าสถานีแล้วนะครับผม เดี๋ยวดู ซื้อตั๋วตรงนี้มั้ง ไปดูก่อนนะครับผม จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ประมาณ โอเค ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไปบางซื่อ รถไฟ โอเค เดินไปเรื่อยๆเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผม ติ้ง กลางบางซื่อเท่าไหร่วะ เอ่อ ราคารถยี่สิบบาท โอเค ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไปบางซื่อ รถไฟ โอเค เดินไปเรื่อยๆเลยครับผม เดินมานี้ ไปบางซื่อนี้ อ่าชานชาลาที่สามสี่ครับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ชานชาลาที่สามชานชาลาที่สี่ นี่อยู่ข้างหน้า ก็ขึ้นอ่าบันไดเลื่อนมา สองชั้นนะครับผม รอบเมือง โอเคสามสี่
ขบวนรถไฟไปยัง สถา รังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลา
ที่วัดโอเค กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับชานชาลาที่สาม โอเคเดี๋ยวเรารอกันตรงนี้ชานชาลาที่สาม โอเคครับตอนนี้รถไฟมาแล้วครับตอนนี้ก็ สองทุ่มเจ็ดนาทีนะครับผม
Arriving at platform three. Please stand clear of the platform edge.
โอเค โอเคจะเจอกันอีกทีที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราถึงที่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อนะครับสองทุ่มยี่สิบสามก็ประมาณสิบหกนาทีนะ สิบหกนาที ก็ที่ผ่านมาทั้งหมดก็หกสถานีนะครับจากดอนเมืองไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หกสถานีใช้เวลาประมาณสิบหกนาทีนะครับผมถึงละ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวลง ตอนนี้เราก็ลงจากสถานีแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป MRT นะครับผม MRT ที่ ผมจะไปที่ลงที่ท่าพระนะครับแล้วค่อยต่อไปหลักสองไปสองต่อ เส้นทางที่เราจะไปนะครับก็คือรถไฟฟ้าสีน้ำเงิน ครับ MRT ไปตรงนี้ ระยะทางแค่สิบหกนาทีนะครับ จากดอนเมืองมาบางซื่อผมว่าประหยัดได้เยอะเลยนะถ้าเรามาในช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับไม่ได้นะครับสิบหกนาทีถ้ามาทางรถรถยนต์นะครับผม โอเคเดี๋ยว ทางออกก่อนแล้วออก รถไฟฟ้าสีน้ำเงิน เรียบร้อย ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ลงไปแล้วก็ ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเค ลงมาปุ๊บเราก็จะเจอป้ายนะครับ ว่าไปได้สองทางครับ ด้านซ้ายหนึ่งร้อยสิบเมตร ด้านขวาหนึ่งร้อยยี่สิบ เราไปใกล้สุดแล้วกัน เจอทางแยกข้างหน้าก็เลี้ยวขวานะครับ ไป สถานีรถไฟฟ้านะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปปูนซีเมนต์นะกับสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ โอเค เดี๋ยวเราซื้อตั๋วก่อน ก็คือปลายทางเราคือ สถานีหลักสองนะ บางซื่อไปหลักสองครับผม หลักสอง ทั้งหมดสี่สิบห้าบาท โอเค เดี๋ยวเขาจ่ายตังค์ก่อน โอเคครับ ได้ละ ทั้งหมดสี่สิบห้าบาทนะครับผม ไป ไปสวนจตุจักรลาดพร้าว ไปไหนวะ โอเคท่าพระ ท่าพระก็ยังตรงไปอีกด่านหนึ่ง ฮะ ไม่ใช่ออกนี่หว่าไม่ออกที่ไหนออกนี่หว่านี่ ผิดเส้นผิดเส้นผิดเส้นเดี๋ยวไปไหนวะไปก่อน อ่าบางซื่อบางซื่อบางซื่อ ท่าพระ โอเคครับเราเดินไปผิดทางเราจะเดินออกไป จ่ายตัวแล้วจะเดินออกเฉยเลยนะครับต้องลงไปข้างล่าง ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพิ่งเพิ่งจะเดินทางด้วย อ่า MRT จากบางซื่อนะครับผม ไปท่าพระ โอเคเดี๋ยวก่อนดูป้าย ท่าพระ ท่าพระไปทางนี้ อ่า โอเคเราต้องไป ทางด้านนี้นึก อ๋อนี่ท่าพระท่าพระต้องวิ่งทางนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อน โอ้ผิดจริงๆครับผม ก็ต้องขึ้นไปแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับท่าพระดีนะที่ถาม ไปท่าพระไปชันชลา โอเค จริงๆเราขึ้นมาทางนี้นะครับ แล้วก็เดิน เดินเลี้ยวขวาลงกระไดเลื่อนเลยนะครับมาท่าพระ เนี่ยครับไปทางท่าพระ โอเค ขึ้นผิดจนได้ <laughs> ขออภัยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก โอเคครับ ตรงนี้ก็คือ สถานีท่าพระ หนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีน่าจะถึงนะ จากป้าย เกือบขึ้นผิดแล้ว แต่ขึ้นขึ้นถามว่าถ้าขึ้นขึ้นอ่าเมื่อกี้นี้ขึ้นไปก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่าเราจะนั่ง ยี่สิบเจ็ด สถานีเลยไปถึงหลักสอง ซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงที่ท่าพระ แล้วก็ไปต่อไปหลักสองอีกรอบหนึ่งมาละ ถึงแล้วกดเต็มเลย โอเคครับ เดี๋ยวถึงจะพักก็ไว้ทีเดียว
The M R T.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีท่าพระนะครับผม
สถานีต่อไป สถานีท่าพระจึงเป็นสถานีปลายทาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
สามทุ่มเจ็ดนาทีนะครับผม
สามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สถานีหลักสองที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราต้อง ลงไปหนึ่งชั้นนะครับ ไปชานชาลาที่หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ครั้งนี้ไม่หลงแน่นอนครับ เพราะว่าดูข้อมูลแล้วเรานั่งอยู่บนรถ นี่ทางออกชานชาลาที่หนึ่ง ไป ก็ช่วงรอรถนะครับ คนก็รอค่อนข้างเยอะนะ โอเคนะครับสถานีหลักสองนะครับ ถูกเส้นทางตอนนี้ก็ สามทุ่มสิบนาที นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าไปถึงนู่นกี่โมงครับถึงที่ท่าพระถึงหลักสองเนี่ยครับผม มาแล้วครับ หลักสองนะครับ โอเคเชิญครับ ตอนนี้ก็เป็นสามทุ่มสิบสองครับยี่สิบเอ็ดสิบสองขึ้นรถนะครับเดี๋ยว เราไปถึงที่ สถานีหลักสองกี่โมงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผม
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
โอเคนะครับมาถึงแล้วครับก็สามทุ่มยี่สิบสี่นะครับ
หลักสอง Station.
สถานีหลักสอง
Please mind the gap between train and platform.
ถึงที่สถานีหลักสองที่บางแคเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าส่วนเวลาในการเดินทางเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไป อ่าที่ผมจดๆไว้นะครับว่าการเดินทางตั้งแต่ออกมาแล้วแต่ละสถานีเป็นเวลาอะไรเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับและค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ด้วยนะครับก็จะ ชี้แจงอยู่ในท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเดินทางจากสถานีดอนเมืองนะครับมาที่ หลักสองบางแคนะครับก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับผม